แล้ว กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมช่างต้อมคนขายสุ่ม Family นะครับ ทักทาย เอฟ ซี สาวสวย แล้วก็หนุ่มหล่อ แล้วก็ เอฟ ซี นกเขาแล้วก็ไก่ชนทุกคนนะครับ วันนี้ลงคลิปสั้นเนาะในลงคลิปยาวไปแล้วเมื่อกี้ก็พูดเรื่อง แพร่มไปสักสิบเอ็ดนาทีก็นั่งฟังกันนะครับ ต้องดูให้จบนะครับ เพราะว่า คลิปที่ผมลงอ่ะ มันจะลงทุกขั้นตอนแล้วก็ ติดตามสินค้าที่ลูกค้าได้สั่ง ผมมานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นโครง เสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็ได้เอามา ให้ดูต่อไปก็ขึ้นลายเนาะก็ น่าจะขึ้นเสร็จนะเพราะว่ามันไม่ อาจจะเสร็จวันนี้หรือว่าไม่เสร็จก็พรุ่งนี้น่าจะเสร็จสมบูรณ์ ใส่ก้นใส่ประตูก็คงจะเสร็จเนาะกรงจักร ครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นของลูกค้าที่สั่งมาจากพะเยานะครับ ให้ตัวนี้ ให้ดูครับ นี่ครับยังยังไม่ได้ขึ้นลายให้นะครับตัวนี้เดี๋ยวขึ้นลายทีหลังเนาะจะมาขึ้นตรงนี้ด้วยแล้วก็ข้างล่างก็คือ จบในขั้นตอนขึ้นลายนะครับ หกสิบหกซี่ สูงสามสิบสอง สามสิบเอ็ดนะครับกว้างนี่ก็ประมาณสี่สิบแปด นะครับตามมาตรฐานของผมแป้นเป็นไม้ประดู่นะครับ โอเค ยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่ารูปทรงเพราะว่าตัวนี้จะสวยนะ กรงนกตัวนี้น่าจะสวยนะ ก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับยิ่งทำก็ต้องให้มันสวยขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องหาจุดที่มันเสีย ลบมันซะ แล้วเอาสิ่งดีๆใส่เข้าไป ส่วนที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์เข้าไปส่วนไหนที่ไม่ดีก็ตัดออกไป ก็โอเคนะครับก็ถือว่าโอเคตัวนี้สวย อาจจะไปถึง A บวกได้นะตัวนี้นะสวยครับ กงจักรถ้าเสร็จสมบูรณ์ถ้าขึ้นลายเสร็จผมจะให้ดูอีกนะพรุ่งนี้เช้าติดตามชม และตอนเย็นก็คือจะเสร็จสมบูรณ์คือใส่ก้นใส่ประตูเหมือนเดิม แล้วก็จะเหลืออีกกรงหนึ่งจะทันหรือไม่ทันต้อง ติดตามครับ โอเคสวยงามครับวันนี้รบกวนแค่ สามสี่ นาทีเนาะ ก็มาแนะนำให้ดูสักประมาณห้านาที ว่ากำลังทำอยู่ ก็ทำแล้วก็มานั่งแพร่ม <laughs> ก็ ข่าวสารก็ ดูก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับดูเสพข่าวเสพอะไรเราก็ดูไปคิดไป มอง ดูแล้วก็มามองที่ตัวเรา แล้วมันก็จะไม่เครียด ไม่ใช่ว่าดูแล้วก็ไปดูตรงโน้นทีตรงนี้ทีก็มั่วสมองมันปั่นป่วนมันก็ทำให้เราเครียดได้นะครับ เอฟ ซี ที่ เดี๋ยว รอยตีนกามันจะขึ้นจะไม่สวย ประมาณแบบนั้น <laughs> โอเคก็ เมื่อเช้าก็ดูข่าว มัน บางทีมันก็ไร้สาระนะไม่น่าเอามา ให้คนรับรู้หรอกเรื่องบางเรื่องก็ไม่จำเป็นต้องเอาออกมาก็ได้ นั่งเสพยากัน คุยกันเรื่อง น้องแตงโมทะเลาะกัน กูโมโหน้อยใจกระโดดลงมา มันใช่เรื่องอะ ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องครับ แล้วก็ไม่น่าตั้งชื่อเรื่องด้วย ไอ้ ข้อมูลจริงๆนะมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ ยังไม่ได้สรุปอะไรเลยก็มาตั้งชื่อเรื่อง กระโดดตึกเพราะทะเลาะกันเรื่องของน้องแตงโม มันใช่เรื่องนะครับ บางทีทำอะไรมันก็ต้องคิด นะครับ ผมพูดได้แค่นี้พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวก็กว้างอีก ยุ่งอีก มาให้ดูการขึ้นโครงเสร็จเรียบร้อยก็ต้อง ทีนี้ต้องไป ไม้ก็ต้องมา มาเหลาตอก ทีนี้ต้องไปเหลาตอกเหลาตอก ทำสดๆนะครับไม่ใช่ว่า ไปเตรียมแล้วก็ไปมัดไว้มัดไว้ ไปตากแดดมามัดไว้พอจะทำก็ไปแช่น้ำนี้ไม่เอา คือทำตรงนั้นเลย มีไม้ก็ต้องใส่ตรงนั้นเลยทำเหลาตรงนั้นทำตรงนั้น นี่เป็น คอนเซปต์ของ ช่างต้อมคนขายสุ่มแฟมิลี่ครับ วันนี้ฝากแค่หกนาทีคลิปสั้นเนาะ ก็มาให้ดูก่อนขึ้นโค้งตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที ก็ขึ้นลายก็น่าจะเสร็จ ถ้าไม่เสร็จก็จะ ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคตามเป้า ก็วันนี้ ก็ฝาก นะครับเป็นห่วง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ เอ่อ เดินทางไปไหนมาไหนก็ดูแล อุบัติเหตุและที่สำคัญคือโรคภัยไข้เจ็บ ตอนนี้โควิดมัน มันติดง่ายมากแล้วก็คนติดเชื้อก็เยอะ จังหวัดผมอุบลราชธานีวันนี้แปดร้อยคนที่ติดนะครับ วันเดียวแปดร้อยนะครับ แล้วก็ ให้ระมัดระวังตัวเองเยอะๆใส่แมส ป้องกันแอลกอฮอล์ล้างมืออย่าประมาทแม้แต่วินาทีเดียวเพราะว่า โคมิครอนมันติดง่าย ถึงจะไม่หนักแต่ถ้าคนแพ้ ก็ไม่รอดนะครับ โอเค ขอให้ ประสบ พบเจอแต่เงินเงินทองทองนะครับ ครับสวัสดีครับ
แล้ว กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ